สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาผัดพริกแกงกบนะคะ อันนี้กบเราก็สับพอละเอียดนะคะ พอประมาณนะคะ หน่อไม้อัดนะคะ แต่ว่าเราก็เลือกที่เขาเป็นฝอยนะคะ เส้นเล็กนิดหนึ่งต้มล้างน้ำสักสองสามน้ำ ตามด้วยใบยี่หร่านะคะ แล้วก็มีพริกแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็พริกไทยอ่อน ใบมะกรูด แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ หั่น แล้วก็กระชายซอย แล้วก็เหล้านะคะ เดี๋ยวเรามาผัดกันเลยนะคะ ก่อนจะผัดพริกแกงนะคะ เราต้องเอากบมาลวนก่อนนะคะ ให้เขาสุกก่อนนะคะ ดับคาวก่อนนะคะ แล้วก็ใส่กบลงไปก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เหล้าสักนิดนึงนะคะ เพื่อดับคาวนะคะ แล้วก็ผัดกบให้สุกเลยนะคะ ก็ผัดให้กบเขาสุกเลยนะคะ พอกบสุกได้ที่นะคะ เราก็จะตักไว้ก่อนนะคะ แยกกบไว้ก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันนะคะ พอประมาณ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงเผ็ดกลางนะคะ ก็ใส่ตามความชอบนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อย แล้วก็ผัดพริกแกงกับน้ำมันให้หอมนะคะ พอผัดหอมได้ที่เราก็เอากบที่เรารวนไว้แล้วนะคะ ลงมาผัด แล้วก็ตามด้วยเครื่องในกับหนังนะคะ ที่เรารวนแยกไว้แล้วนะคะ ก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากับพริกแกงนะคะ ให้หอมนะคะ จากนั้นก็เอาหน่อไม้นะคะ หน่อไม้อัดเราต้มแล้วนะคะ สองสามน้ำ เราก็เลือกที่เขาเป็นหั่นเล็กๆหน่อยนะคะ จากนั้นก็ใส่กระชายค่ะ ตามด้วยผงชูรสนะคะ แล้วก็น้ำปลาดีนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ พริกจินดาแดง พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ แล้วก็พริกไทยอ่อนนะคะ จากที่เราใส่ผงชูรสน้ำปลาปรุงรสได้ที่ตามชอบแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบมะกรูดนะคะ พริกไทยอ่อน แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ หั่นซอยกับพริกชี้ฟ้าเหลืองนะคะ เพราะว่าเรากบเราได้รวนสุกแล้วนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็เพิ่มความเผ็ดด้วยใบยี่หร่านะคะ ความเผ็ดความหอมนะคะ ใบยี่หร่าเราก็ต้องผัดให้เขาโดนไฟร้อนๆนะคะ ไม่งั้นเขาจะดำนะคะ ใบเขาจะดำไม่น่าทานนะคะ ก็เป็นอีกเมนูนะคะ ที่อยากแนะนำ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์ คอมเมนต์ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ